คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
ก็กราบสวัสดีนะครับนะ FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะนะครับช่องคิงโบดำเช่นเคยนะครับนะก็เลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่คิงด้วยนะวันนี้เรามารอบดึกเลยไม่มี lucky time แต่อย่างใด สามทุ่มครึ่งแล้ว <laughs> นะวันนี้พี่คิง เพิ่งเสร็จธุระเนี่ย นะไม่มี lucky time แต่อย่างใดนะรอบ สามทุ่มครึ่งนะมันหมดไปตั้งแต่ สามทุ่มแล้วนะ แต่นะให้ดูบรรยากาศหลังอัปเดตกันก่อนสักนิดแล้วกันนะ วันนี้ขออภัยวันนี้พี่คิงไม่ว่างเลยนะครับนะว่าจะมารีวิวเกมให้ตั้งแต่รอบบ่ายแล้วแหละนะแต่ไม่ว่างเลยวันนี้ยุ่งๆนะ ช่วงเดือนนี้มันมีวันน้อยไงมันปลายเดือนแล้วมันก็ค่อนข้างจะ ยุ่งๆนิดนึงนะ ประมาณนี้แล้วกันเมื่อเช้าเราเล่นกันไปก่อนอัปเดตกับค็อกเทลใช่ไหม นะมาลองรีวิวแปะหลังอัปเดตสักนิดนึงแล้วกันนะ แต่ว่าง่วงจังเลยเนี่ย นะ เนี่ยวันนี้อัปเดตมารอบบ่ายน่าจะเปิดสักบ่ายสองได้มั้งนะ มาไม่ให้ดูอะไรมากมายแล้วกันนะไม่มี lucky time นะครับนะ ช่วงนี้พี่คิงไม่ค่อยได้เล่นในช่วง lucky time เลยนะ <laughs> ไม่ว่างอ่ะวันนี้ว่างไม่ค่อยตรงกับชาวบ้านสักเท่าไหร่นะก็ถ้าว่างก็พยายามจะทำคลิปให้นะครับนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์แรกเช่นเคยมา test ได้สัก300แล้วกันนะมาดูให้แล้วกันว่าหลังอัปเดตมาน่าเล่นหรือเปล่าปกติพี่คิงก็ test พยายามจะ test แปะให้วันแรกของการอัปเดตอยู่แล้วนะ มาดูกันแล้วกันมา300มาลองดูกันนะ แต่ ช่วงหลังอัปเดต ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครกล้าลองแปะนะ ยกเว้นกูนี่แหละ <laughs> เพราะส่วนมากมาแล้ว ไม่รุ่ง ก็พุ่งมาเลยอ่ะ นะมาลองดูกันมา ไม้เดียวจะได้รู้ไปเลย ถ้าไม้แรกมาตกดำเลิกวันนี้พี่คิงเลิกแล้วคุณนอนแล้ว นะ ขอดูหน่อยซิ ดูหมุนดิ หมุนอย่างนั้น กูจะบ้า โอเค ขอข้างบนสักหนึ่งมา ช่วงนี้แปะ แต่ก่อนอัปเดต เห็นอะไรไหมโอ้โหแม่งเฉียดนิดเดียว โอ้โห แต่ช่วงนี้แปะก็ผีเข้าผีออกอยู่แล้วนะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะ วันไหนจะดีก็ดีบ้าวันไหนจะบ้าก็บ้าไปเลย ปกติพี่คิงไม่ค่อยได้เจอแบบแปะตกดำ 3-4 ไม้ติดนานมากเลยเพิ่งเจอรอบนี้แหละเดือนที่ผ่านมานี่แหละโอ้โห ช่วงหลังๆเลยไม่ค่อยเห็นพี่คิงมาป้วนเปี้ยนแปะสักเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งมาสักครั้งได้มั้งต้องมีอัปเดตสักรอบนึงอะกูถึงจะมาโผล่สักรอบนึงนะ <laughs> รอบนี้ก็มาถือว่ามา test ได้ก่อนแล้วกันนะเอ้ยสวย วายตั้งวายตั้งมีอะไรมั่งมีอะไรมั่งเอสโอ้ยมาเว้ยเฮ้ย แต่โอ้โหโอ้โหยังได้อยู่เว้ย700กว่าแล้วเพื่อน โอเค เอาเรื่องอยู่นะ628โอเคเพื่อนเปิดมาสวย ยังไงลูก สวยหูย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบ็ดสีละได้ดอก100 200อยู่นะดูดิ โอเค192เอาเรื่องอยู่ โอ้ไป 1,000แล้วเพื่อน โอ้ไม้แรกมาดีจังวะดู โอ้ไม้แรกมาดีๆนี่ล่อซื้อพี่คิงเปล่าวะ อีก2หมุน มาไหมลูก ไม่มาไม่เป็นไรโอเคเปิดมาไม้แรกสวยงาม นะดู1,100โอ้โห แต่เราไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะ หรือมันเป็นเพราะว่ารอบดึกวะ ดูแต่ทำไมมันหน่วงยังเลยวะรู้สึกว่ามันหน่วงไหม หรือพี่คิงรู้สึกไปเองวะดู ไม่นอนด้านในอย่างนี้เพื่อน มา โอ้ลายด้านนอกมาโอ้โหดู scatter 3ตัว มา หน่วงนะ เอาจริงๆเนี่ยดูจากเข็มได้เลยสังเกตได้ว่าเข็มมันสั่นมากเลยเนี่ยเพื่อน โอเค12ผ่าน โอเค วันนี้เราหมุน10คูณ12 2รอบผ่าน2รอบเลยนะ ดูดิ ถือว่าได้อยู่นะ แต่มันหน่วงเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะ เน็ตพี่คิงหรือเป็นที่เพราะคนเล่นเยอะอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้กูก็ไม่แน่ใจไม่กล้าการันตีแต่เท่าที่ดู พี่คิงรู้สึกว่ามันกระตึกกระตึกกระตึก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 ยังไงก็ไม่รู้ ดู3ตัว แต่อัปเดตมาประจำเลยเป็นอย่างนี้ประจำเลยนะช่วงวันแรกนะ ถึงบอกไงว่าถ้าวันแรกแนะนำว่าถ้ามีเปิดมาแล้วแบบเมื่อกี้ นะกำไรสักหน่อยถอย เดี๋ยวพี่คิง เราน่าจะไม่เจ็บรอบนี้นะเดี๋ยวพี่คิงน่าจะไม่ขยับ bet แล้วเดี๋ยวขอดูอีกสัก2ไม้แล้วกันจะได้ test แค่ตกดำเฉยๆนะว่ารอบนี้มาตกดำง่ายไหมหรือว่าอะไรยังไงนะนี่ก็ได้1,200แล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่ลง โอเคไม้นี้ กำไร68โอ้โหคนละเรื่อง นะแต่พี่คิงลองซื้อให้สักไม้สองไม้แล้วกันนะ พี่คิงเนาะ ได้มา1,000แล้วเนี่ยพี่คิงไม่ค่อยอยากจะหักโหมสักเท่าไหร่เดี๋ยวเก็บไว้สักสมมติถ้าเราตกดำ2ไม้อะไรก็อย่างน้อยก็ยังเหลืออยู่900เนาะถือว่าเป็นคลิปรีวิวแล้วกันวันนี้พี่คิงมาดึกแล้วเนี่ยเอาจริง แต่รับปากไว้แล้วว่าเดี๋ยวมารีวิวหลังอัปเดตให้เนี่ย ต้องมาตามรับปาก <laughs> ทั้งที่กูง่วง กูไม่น่าพูดเลยเป็นลาง มาแล้วตกดำไม้แรกมาแล้ว ซื้อ3ตก1อ่ะอีกสักไม้แล้วกันมา เดี๋ยวขอคำนวณสักนิดนึงก่อน โอเค ไม้นี้ไม้สุดท้ายนะเดี๋ยวถ้าไม้นี้ตกดำพี่คิงเก็บ900นี้ไว้แล้วนะ เรามาดึกแล้วเนี่ยจริงๆว่าวันนี้จะไม่มาเล่นแล้วนะ มาดึกแล้วไงนะ3 ทุ่มกว่าแล้ว3 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย โอเค ดีที่ข้างบนมา10กดแค่2ที มาดูไม้นี้ แต่ถือว่าซื้อ4ไม้ตกอุ้ย10ไม่มาโอ้โหเสียดาย86นะซื้อ4ไม้ตกไม้หนึ่ง ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละนะเพราะพี่คิงไม่ได้กดตัวคูณสูงอะไร10คูณ12ช่วงนี้เต็มที่ก็เคมา ช่วงนี้รู้สึกว่าคูณ14ขึ้นไปยากด้วยแล้วก็พอ คูณสูงช่วงนี้พี่คิงว่าไม่ค่อยจะจ่ายอ่ะมันจ่ายกักอ่ะ เนี่ยพี่คิงว่าลองคูณ12ได้กำลังดี จะข้างบนจะ10จะ8แล้วแต่นะแต่ตัวคูณนี่พี่คิงว่า12กำลังดีช่วงนี้นะ ประมาณนี้ก็ อ่ะ K K A มาได้โอ้โห โอ้ขอ A แม่งได้ชิง158สวย โอเคเหมือนจะได้ค่าไม้ตกดำเมื่อกี้คืนมา K เอาวุ้ยได้ชิงด้วย ยังไงคิว ไม่ลง หมุนสุดท้าย1,400พอ อีก12 บาท แม่ง9 บาท10 บาทอีกนิดนึง โอ้โหจะ480 เหลือ2 บาทโอ้ไม่ให้เราอ่ะโอเคพอนะคลิปนี้ถือเป็นคลิปรีวิวแล้วกันนะโอ้โห ถือว่าได้เว้ยเฮ้ยนะมารอบดึกวันนี้ถือว่าฟลุกอยู่นะเมื่อเช้าพี่คิงก็ฟลุกกับเกม Cocktail Night มาเหมือนกันนะเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดมันก็รอดอยู่นะ มาก็รีวิวให้ตามนี้แล้วกัน caishen wins หลังอัปเดตนะอันนี้เอาด้วยแบบแค่4ไม้นะไม่ได้เล่นเยอะอะไรนะลองรีวิวดูแล้วนะ ซื้อ4ตกดำ1นะก็ถือว่า1ใน4อ่ะนะก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับเดทรอบนี้แต่ว่าจ่ายอย่างที่เห็นเลยนะ มีจ่ายแตกหนักๆแค่ไม้เดียวส่วน2ไม้หลังเบาถือว่าเบาๆอ่ะ1เท่าอีกอันนึงก็60แต่ก็ดีกว่าไม่จ่ายนะก็ถือว่าจ่ายทุกไม้อยู่เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัปเดต caishen wins มาเดี๋ยวพี่คิงลองเล่นอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะตอนเช้ารอให้มันนิ่งๆก่อนแล้วกันนะครับนะอันนี้ถือว่ารีวิว real time แล้วกันไม่ real time เรา3 ทุ่มกว่าแล้ว <laughs> นะก็รีวิวให้สดๆร้อนๆแล้วกันนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวไว้ต่อกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนนี้พี่คิงขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ